การเกษตรในประเทศไทยได้มีบันทึกเป็นหลักฐานไว้ในศิลาจารึกในสมัยสุโขทัยและเริ่มปรากฏชัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นกรมหนึ่งในการปกครองแบบจตุสดมนั่นคือกรมนาต่อมาในช่วงต้นรัชกาลที่ห้ามีการปรับปรุงส่วนราชการและได้สถาปนากระทรวงเกษตรพาณิชยการขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้าและมีการเปลี่ยนชื่อกระทรวงเกษตราธิการกระทรวงเกษตรพาณิชยการกระทรวงเศรษฐการกระทรวงเกษตราธิการกระทรวงเกษตรและเปลี่ยนเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า มาจนถึงปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกอบด้วยส่วนราชการ สิบหก หน่วยงานพร้อมทั้งรับผิดชอบรัฐวิสาหกิจ สี่ หน่วยงานและองค์การมหาชน สาม หน่วยงานสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนายุทธศาสตร์แปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายและเกิดผลสัมฤทธิ์ตามภารกิจของกระทรวงโดยมีวิสัยทัศน์ในการเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านการเกษตรและสหกรณ์ของประเทศภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีพันธกิจคือ หนึ่ง ผลักดันและขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านการเกษตรและสหกรณ์สู่การปฏิบัติในทุกระดับให้เกิดผลสัมฤทธิ์ สอง ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐของกระทรวงโครงสร้างองค์กรของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกอบด้วย หนึ่ง หน่วยงานส่วนกลาง สิบห้า หน่วยงาน สอง หน่วยงานส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบหก หน่วยงาน สาม หน่วยงานในต่างประเทศ หก หน่วยงาน วัฒนธรรมองค์กรของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือ Hope H Honesty มีคุณธรรม ซื่อสัตย์ มีวินัย มีน้ำใจ ร่วมกันต่อต้านการทุจริต O Ownership รับผิดชอบร่วมกัน มุ่งมั่น ทุ่มเท สามัคคี รวมพลังทุกภาคส่วน มุ่งสู่เป้าหมายขององค์กร P พร้อม to change พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มุ่งสู่การทำงานที่มีสมรรถนะสูง และเป็นองค์กรที่มีความทันสมัย E Establish สร้างสรรค์ กล้าคิด กล้าทำ สร้างนวัตกรรมให้กับองค์กร สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำแผนปฏิบัติราชการระยะ ห้า ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาล เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย หก ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการเพิ่มศักยภาพการขับเคลื่อนภารกิจด้านการเกษตร ดำเนินนโยบายและยุทธศาสตร์ของกระทรวงให้เป็นที่ยอมรับของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สอง ด้านการเพิ่มขีดความสามารถด้านการเกษตรต่างประเทศ เป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านการเกษตรต่างประเทศ สาม ด้านการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืน เพื่อให้มีพื้นที่เกษตรกรรมยั่งยืนเพิ่มขึ้น สี่ ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล ขับเคลื่อนภาคการเกษตร มีการจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย เพื่อขับเคลื่อนภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า ด้านการพัฒนาระบบบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ได้แก่ มีสัดส่วนบุคลากรที่เหมาะสมในแต่ละภารกิจทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค และเป็น Smart Officer มีเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพ และเตรียมความพร้อมของบุคลากร รองรับการทดแทนตำแหน่งที่สำคัญ บุคลากรเป็นคนดี มีทักษะทันสมัย ความสามารถที่หลากหลาย มีความเชี่ยวชาญในงาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานและก้าวทันการเปลี่ยนแปลง บุคลากรมีความผูกพันต่อองค์กร และ หก ด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการและเสริมสร้างธรรมาภิบาลในองค์กร สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีการพัฒนาระบบบริหารจัดการองค์กรที่ดี ตามมาตรฐานที่หน่วยงานกลางกำหนด ตามระบบราชการ สี่จุดศูนย์ เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์และพันธกิจของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป